สวัสดีค่ะ TK Tarot นะคะ วันนี้นะคะ หายหน้ากันไปนานเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกันในหัวข้อของ 3 เดือนข้างหน้าหลังจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าอันนี้ก็คือจะสิ้นมีนาแล้วเนาะ มันก็เป็นไตรมาสแรก ของปีไปแล้ว หลายคนก็อาจจะหนักหนาสาหัส บางคนก็อาจจะชิลๆ บางคนก็อาจจะเป็นแบบเหมือนได้พบเจออะไรใหม่ๆ จุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรามาลองดูกันนะคะว่า 3 เดือนหลังจากนี้ในไตรมาสที่2ของเราเนี่ยค่ะ เรื่องราวต่างๆจะเป็นยังไง จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอะไรยังไง หรือว่าไพ่จะแนะนำให้เราทำอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ลองทำสมาธินะคะ แล้วก็มาเลือกกันดูนะคะ กองที่1 กองที่2 แล้วก็กองที่3นะคะ เลือกตามหน้าไพ่เลยนะคะ กองที่1 กองที่2 แล้วก็กองที่3 ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกองที่1กันเลยนะคะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ กองที่1เป็นยังไงกันบ้าง ต้องบอกเลยนะคะว่า คือ สำหรับใน3เดือนนี้ค่ะ ตัวคุณเองอ่ะน่าจะแบบ โปรเจกต์เยอะ กิจกรรมเยอะ หรือหมายถึงว่าสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย มันเยอะแยะไปหมดเลยอะแล้วก็ต้องมาจากการลงมือลงแรงทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ บางคนอยากจะไปเริ่มต้นทำธุรกิจ บางคนอาจจะมีงานประจำอยู่แล้ว แต่อยากทำนู่นทำนี่ อยากเอาเงินไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดกิจการร้านค้า หรือว่าขายขนม หรือว่าเป็นการลงทุนในหุ้นต่างๆ อสังหาต่างๆ บางคนอยากจะซื้อบ้าน บางคนอยากจะซื้อรถ คือต้องการที่จะใช้เงินหมุนเวียนในการที่จะต้องทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง เพื่อให้แบบมันมีการงอกเงย ของผลผลิต การเก็บดอกออกผล เกิดขึ้น บางคนอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกโลกออนไลน์ บางคนอาจจะมีการลงทุนหุ้นระหว่างประเทศ หรือมีการที่จะซื้อของจากต่างประเทศเข้ามาขายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต้องบอกว่า สามารถทำได้ค่ะ แต่ บางอย่างอาจจะค่อยเป็นค่อยไปนิดๆนะคะ ไม่ต้องรีบมาก คือบางช่วงเวลาควรรีบก็ควรรีบ แต่บางอย่างถ้าคุณรีบไปในเรื่องของการเงินอย่างที่บอก มันอาจจะมีการดีเลย์ล่าช้าบ้าง หรือ หมายถึงว่าเงินที่เราลงทุนไปอะค่ะ เราอยากจะแบบเหมือนคาดหวังหรือคาดให้ว่าเฮ้ยมันจะต้องได้เท่านี้นะ ภายใน3เดือนแรกโทษนะคะ ภายใน1เดือนแรกต้องได้เท่านี้ ภายใน2เดือนแรกต้องได้เท่านี้ แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิด มันอาจจะมีการล่าช้าหรือดีเลย์ลงไปบ้าง แต่ มันค่อนข้าง ไปในแนวทางที่ดีอะค่ะ คือช้าๆแต่มั่นคง มีการเริ่มต้นใหม่แน่นอน แล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอยด้วย บางคนนะคะอาจจะ หมายถึงว่าจะต้องเอาเงินไปลงทุนทำอะไรกับครอบครัวหรือเปล่า หรือ คือมันขึ้นไพ่เดอะซันนะคะ ถ้าแบบไม่ลงทุนอะไรที่ เป็นธุรกิจใหญ่ๆสร้างชื่อเสียงก็ได้นะ หรืออาจจะหมายถึงว่าการทำอะไรที่ต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ได้ คืองานที่คุณจะทำอ่ะค่อนข้างได้รับผลตอบรับมาค่อนข้างดีเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะล่าช้าไปนิดนึง ถ้าที่ผ่านมาค่ะ คือเราปูพื้นฐานค่อนข้างดีมาโดยตลอดเนี่ย รับรองว่าภายใน3เดือนนี้มีการที่จะต้องแบบเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าใต้สำรับเราอะค่ะเป็น victory ก็คือแบบเป็นการเฉลิมฉลอง เป็น ชัยชนะของเราแล้ว อะไรที่ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ ยิ่งถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ innovation อะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องใช้ความคิดระบบหรือแม้แต่ในโลกออนไลน์เทคโนโลยีนะคะ พวกเนี้ยจะตอบโจทย์จะค่อนข้างที่จะแบบ คือพุ่งไปได้อย่างมากเลย บางคนอาจจะแบบ ทำ YouTube แต่ว่าอาจจะต้องเป็นแบบ แตกต่างกับคนอื่นสักนิดนึงนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีการที่จะต้องทำแบบเป็นพวกโครงสร้าง construction อะไรอย่างเงี้ย เป็นโครงการใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่บอกเลยว่าคนที่เลือกกองนี้ค่ะ ค่อนข้างดีเลยค่ะ คือ มาเต็มทั้งในเรื่องของการเงินการงานเนาะ มีการเริ่มต้นอะไรที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ จะมีการเคลียร์ชัดแน่นอน จะได้เงินเข้ามาแน่นอน บางคนอาจจะเอาเงินไปลงทุนเล่นหุ้น ก็คิดว่าผลตอบรับค่อนข้างน่าจะดีอยู่ แต่ให้ใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่าง ให้ตั้ง mindset ให้ดีๆ วางแผนให้ดีแล้วคุณจะได้ตามนั้นแน่นอนนะคะ เพราะว่า ใบสรุปจบอันสุดท้ายอะค่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเห็นไหมคะว่าเนี่ยเขาต้องทำ กว่าที่ มันจะ ไปถึงจุดเส้นชัยได้คือเขาก็ต้องเริ่มจากทำการล้อทำล้อก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าต้องสร้างรากฐานอะไรให้มันมั่นคงอะค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้ก็คือคิดค่อยๆเริ่มแต่เริ่มอย่างมั่นคงนะคะ ใน3เดือนนี้ รับรองค่ะว่าทุกอย่างจะต้องผ่านไปด้วยดี แต่ให้ระวังเรื่องของคำพูดคำจานะคะ บางทีอาจจะแบบพูดจารุนแรงอะไรไปอีกนิดหนึ่งว่าพูดจาอะไรตรงๆไปก็ ดูให้มันซอฟต์ลงอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ มาดูคำแนะนำจากไพ่กันบ้างนะคะ ว่ายังไงกันบ้างนี่ไง passion นะคะทำอะไรเลยที่เราชอบอยากทำอะไรทำเลย wisdom เป็นอิสระแล้วก็ต้องศึกษาหาความรู้นะคะเพราะมันขึ้น knowledge ก็คือแบบ เหมือนถ้าจะทำอะไรจะลงทุนทำอะไรเนี่ยไอ้โปรเจกต์ที่คุณคิดคุณฝันไว้อย่างเงี้ยค่ะ ทำจากในสิ่งที่เราชอบ มีอิสระทางความคิดที่จะทำแต่การจะทำนั้นนะคะต้องศึกษาหาความรู้อย่างดีนะคะแล้วก็อันนี้เป็นไพ่ภัคควคีตานะคะก็คือให้ท่านแนะนำมาค่ะเหมือนกับ เขาบอกว่า cover soul ก็คือแบบ เหมือน อะไรที่ มันอาจจะมีอะไรที่มันไม่เคลียร์ชัด หรืออะไรที่ บางอย่าง อาจจะยังไม่เห็นภาพที่มันชัดอะไรอย่างเงี้ยให้ค่อยๆหรือ อาจจะไปในแหล่งที่มันแบบใกล้น้ำนะคะใช้น้ำเป็นตัว ชโลมใจเราเป็นตัวแบบเหมือนเรียกพลังงานเรียก energy เรียกพลังงานความคิดหรือแบบ จะ สามารถที่จะมองหาทางออก ไอ้ที่มันไม่เคลียร์ไม่ชัดตอนนี้ค่ะเวลาที่เราให้น้ำหรือว่าให้ธรรมชาติมาชำระล้างร่างกายหรือจิตใจหรือว่าอยู่ใกล้แหล่งที่มันเป็นธรรมชาติอะค่ะมันอาจจะเรียก energy หรือว่าพลังงานดีๆเข้ามาได้แล้วสิ่งต่างๆอะค่ะที่มันไม่ดีหรืออะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะก็ให้กระแสน้ำพัดผ่านไปได้เพราะว่ายังไงก็ต้องมีการเคลียร์ชัดทางความคิดแน่นอนแล้วก็สำหรับบางคนนะคะอาจจะมีการไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้นะคะอันนี้ลอง เช็คดูนะคะแล้วก็ ลองเช็คดูนะคะว่ามีอะไรที่เราติดสินบนอะไรไว้หรือเปล่าถ้าใครลืมว่าบนอะไรไว้ก็ลองไป search หาอินเทอร์เน็ตดูนะคะแล้วก็ถ้าแก้บนกลางแจ้งจะเป็นยังไงเพราะว่าคือขึ้นจระเข้มาค่ะ นะลองเช็คดูกันนิดนึงแต่ว่าไพ่กองนี้ก็ไม่มีอะไรที่ หนักหนาสาหัส มีแต่ความรื่นรมย์มีทั้ง The Sun มีทั้ง Victory ขอให้3 เดือนหลังจากนี้ของคนชาวกองที่1นะคะขอให้โชคดีได้เฉลิมฉลองนะคะการงานหรือว่าการที่จะต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆสำเร็จแน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวกองที่2นะคะที่เลือกไพ่สำหรับเป็นแบบนี้นะคะของชาวกองที่2เป็นยังไงกันบ้างต้องบอกว่า3 เดือนหลังจากนี้ค่ะ คือในไพ่ค่อนข้างจะดีนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณนะคะเป็น The Empress The Empress ก็คือเป็น ผู้หญิงที่มีพร้อมอะพร้อมทุกสิ่งอย่างเลยบางคนนะคะสำหรับบางกรณีนะคะบางคู่ที่มีครอบครัวแล้วเนาะแต่งงานแล้วเนี่ยจะมีข่าวดีเร็วๆนี้อาจจะได้แบบ ตั้งครรภ์ก็ได้มีสมาชิกใหม่เข้ามา หรือหมายถึงว่าช่วงนี้ค่ะเราอาจจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันไหนจะต้องคอย จัดการเรื่องการลงทุนไหนจะต้องเอาเงินลงทุนมาดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าจะต้องคอย balance ทั้งในตัวของเราเองหน้าที่การงานครอบครัว เหมือนคือคนที่เลือกกองเนี้ยค่ะน่าจะมีรายได้มากกว่า2ทางขึ้นไปบางคนอาจจะได้รายได้ หมายถึงว่างานอดิเรกหรืองานเสริมที่จะต้องเป็นแบบเหมือน ลูกค้าบอกปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะหมายถึงว่ามีการที่จะต้องเริ่มต้นทำกิจกรรมหรือการงานอะไรใหม่ๆทั้งในเรื่องของการที่จะต้องเอาเงินไปลงทุนหรือหมายถึงว่าการวางแผนการเดินทางหรือการที่จะเรียนต่อเริ่มต้นการงานอะไรสักอย่างมีที่จะต้องได้ทำโปรเจกต์ใหม่กิจการใหม่แน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับคนกองนี้นะคะถ้า เป็นผู้หญิง อธิบายก่อนนะคะถ้าเป็นผู้หญิงคนกองนี้อาจจะต้องแบบ น่าจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยแล้วก็แนะนำว่าให้ลองถ้ามีเวลานะคะ ไปไหว้ เทพที่เป็นผู้หญิงเช่นพระแม่อุมาเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะคะหรือว่าพระแม่ลักษมีก็ได้เทพที่เป็นผู้หญิงจะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลเราไปขอท่านในเรื่องเกี่ยวของการเงินนะคะเพราะว่ามันมี Five of Cups มาคือแบบ ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้เงินลงทุนนะคะก็วางแผนให้ดีเวลาจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรเพราะว่ามันมี5เหรียญเนาะมันก็แบบอาจจะมีไม่ได้ตามหวังได้อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะหมายถึงว่า อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะหมายถึงว่าการที่หมุนเงินไม่ทันก็ได้ แต่ว่าเรื่องเงินก็ยังไม่ได้เป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่าคือยังไงมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ แต่ว่าเงินที่เข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือถ้าบวกลบกัน5บวก1 6 6บวก3ก็เป็น9มันก็ยังมีการเงินอยู่แหละค่ะแต่ว่ามันขึ้น5เหรียญมาเนาะก็ให้เราแบบเตือนเรื่องการใช้เงินละกันแบบให้ระวังนิดนึงมันก็อาจจะมีอะไรที่มันติดขัดได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าเหมือนต้องแบ่งเงินไปทำ อะไรหลายๆอย่างหรือว่าในหลายๆส่วนนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังการเจ็บป่วยของข้อเท้าด้วยนะคะ ข้อเท้าหรือว่าข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี The Strength เข้ามาต้องบอกเลยว่าช่วงเวลาเนี้ยค่ะอาจจะต้องใช้ความอดทนในการที่จะต้องเข้าไปเจรจาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่จะเข้ามาเพราะบอกเลยว่าลูกค้าที่เข้ามาเห็นหน้าไหมคะบางทีอย่างกระยักเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือก็แบบมีลูกค้าเข้ามาแบบหลากหลายหน้าให้เราต้องแบบว่าเฮ้ยใช้ความอดทนในการเจรจานะหรืออาจจะต้องเป็นตัวกลางเป็นคนกลางที่จะต้องคอยประสานงาน แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะให้เรามีความจริงใจให้กับเขาอะสามารถจัดการทุกอย่างเอาอยู่แน่นอนแล้วก็น่าจะมี คนที่เขาคอยดูแลคุณอยู่เห็นไหมว่ามีทั้ง The Empress และ The Emperor ก็คือแบบอาจจะหมายถึงสามีก็ได้หรือเจ้านายผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยคอยให้การช่วยเหลือ ถึงเขาจะดูแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแต่ว่าก็คือคอยดูแลเราอยู่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลืออยู่ไกลๆก็ได้ หรือบางคนอาจจะได้เข้าไปติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นักการเมือง หรือถ้าสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาส ที่จะได้พบเจอ คู่ครองคนรักก็ได้ หรืออาจจะเจอคนที่แบบ เป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ เป็นนักการเมืองก็ได้ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนที่เขาแบบ อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเนาะ เพราะว่าเนี่ยมีทั้ง The Empress The Emperor สำหรับคนโสดเนาะ ก็มีโอกาสที่จะแบบเฮ้ยสร้างครอบครัวมีโอกาสที่จะแบบเริ่มต้นได้จากที่แบบอยู่คนเดียวมาแสนนานเนี่ยเฝ้าคอยแบบเห็นป่าว่าเป็นผู้หญิงที่นั่งอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยหรือเป็นผู้ชายที่นั่งอยู่คนเดียวก็ได้นะรอคอยเธอมาแสนนานแล้วทั้งเหน็บหนาวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็อธิษฐานขอพรแล้วก็เนี่ยอาจจะมีเจ้าชายเข้ามา ลองดูแล้วกันนะคะคิดว่าให้ใช้ความอดทนนิดนึง อธิษฐานขอพรแล้วน่าจะได้สมหวังแน่นอนในเรื่องของการงานก็ยังต้องแบบทำงานหนักงานเหนื่อยแต่ งานนั้นสร้างผลสำเร็จให้เราแน่นอนแต่กว่าจะสำเร็จได้อย่างที่บอกก็ไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆแต่ว่า น่าจะโชคดีอยู่นะคะมีการได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ที่เข้ามาเป็นโปรเจกต์ที่ยักษ์แล้วก็ใหญ่แน่นอนแต่ให้ใช้ความอดทนคุณจะสามารถ เอาชนะแล้ว ผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะ มาดูกันว่าไพ่แนะนำอะไรมั่งอ๋อ Unity Healing Justice โอเค ก็Unity นะคะก็คือเห็นไหมคะว่ามันเป็นทั้งขาวและดำไฟอาจจะไม่ชัดเนาะ ก็อาจจะหมายถึงว่าการที่จะต้องแบบเหมือนรวมตัวกันเป็นหนึ่ง เหมือนขาวกับดำอะค่ะจะมีขาวอย่างเดียวก็ไม่ได้จะดำอย่างเดียวก็ไม่ได้หรือจะเทาทั้งหมดมันก็ไม่ได้มันก็ต้องมีแบบ กลมกลืนกันไป ก็ต้องรู้จัก ให้และรับที่มันเท่ากันหรือต้องมีการ balance นะคะค่อนข้างจะตรงกับไพ่ตัว Temperance นะคะ Unity ก็คือแบบอาจจะหมายถึงว่าการ balance อย่างที่บอกให้และรับ balance energy balance พลังงาน บางทีเป็นคนให้มากเกินไปคนที่เขาได้รับอาจจะแบบไม่ได้เห็นค่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบทำทุกอย่างให้มันแบบพอดีพอดีช่วงเวลานี้อาจจะอยู่กับตัวเองหรือคุณอาจต้องไปช่วย healing ใครเขาไปช่วยดูแลไปช่วยแบบ ปลอบประโลมชโลม ใจให้ใครก็ได้เพราะจริงๆ The Strength ก็เป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบคอยดูแลใช้ความดีเข้าแลกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้The Justice ก็คือแบบเหมือนต้องทำอะไรที่ต้องถูกต้องชัดเจนหรืออาจจะหมายถึงว่าได้เข้าไปยุ่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวก กฎหมายอะไรอย่างเงี้ยเอกสารสัญญาหรืออาจจะหมายถึงว่าการชั่งใจการตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ย ถ้าจะเข้าไปทำถ้าจะเข้าไปยุ่งเรื่องเนี้ยทุกอย่างต้องถูกต้องนะทุกอย่างต้องแบบยุติธรรมนะ รับรองค่ะว่า ถ้ามี ความยุติธรรมมีความดีเข้ามาเกี่ยวข้องเนี้ยคุณจะสามารถจัดการมันได้แน่นอน Unity กับ Justice ก็คล้ายๆกันก็คือการชั่งใจเหมือนกัน คือเหมือนกับจะทำอะไรก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องวัดในสิ่งที่เราทำไปคุ้มไม่คุ้มแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันก็ต้องมีการ balance เนาะโอเคมาดูกันว่าไพ่ภควัตคีตาแนะนำว่าไงLove of the knowledge ก็คือแบบ อย่างที่บอกค่ะว่าทุกเรื่องให้ใช้ปัญญา คิดอย่างมีสติ นะคะแล้วก็จะสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ขจัดปัญหาความ ที่เราไม่รู้เข้าไปได้หรืออาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้ค่ะอาจจะต้องไปศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมอย่างที่บอกเนี่ยเพราะว่าตรงตามไพ่เลย Page of Wands ก็คืออาจจะแบบได้ไปศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมหรือต้องหาความรู้อะไรที่แบบเฮ้ยมันแน่ชัดก่อนที่เราจะลงทุนทำอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้อาจจะได้มีการแบบต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเฉพาะด้านหรือถ้าเป็นไปได้อะค่ะหรือไม่อาจจะเป็นหมายถึงว่าตัวเราก็ได้นะคะอาจจะต้องไปให้ความรู้ใครเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ มาค่ะเมื่อกี้นี้พอดีว่าเครื่องมันร้อนมันก็เลยตัดไปโอเคต่อก็คือ ตามคำแนะนำนะคะของไพ่ภควัคคีตานะคะเขาก็เลยแนะนำบอกว่า ให้เราอะค่ะเหมือนกับศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า ให้ถามผู้รู้เรื่องของการงานก็เหมือนกันอย่ามั่นใจหรืออย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะคะลองถามคนรอบข้างดูหรือว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมดูส่วนในเรื่องของความรักนะคะเขาก็บอกว่าให้รู้จักการที่จะให้อภัยให้มีอะไรก็คือให้คุยกันมันเป็นเห็นไหมคะภาพที่นั่งคุยกันอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาคุยก็ได้หรืออาจจะแบบว่าเฮ้ยเข้าไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ขอคำแนะนำปรึกษาอะไรค่ะในเรื่องที่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะแต่ว่าโดยรวมคนกองนี้ค่อนข้างดีอยู่นะคะมีครบหมดเลยทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักเนาะก็ขอให้ชาวกองที่2โชคดีนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ มาค่ะสำหรับชาวกองที่3นะคะคนที่เลือกรูปแบบนี้นะโอเค ต้องบอกว่ายังไงบ้างโอ้ยชาวกองนี้นะค่อนข้างจะ โชคดีหลายๆอย่างเลยนะเนี่ยเหมือนแบบ คือได้รับอะไรที่มันเติมเต็มมีโอกาสดีๆเข้ามา มันค่อนข้างที่จะเป็นแบบเหมือนมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นคบกันก็ได้ถ้าในเรื่องราวของความรักนะอาจจะได้พบเจอคนรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกว่าถ้าสำหรับคนโสดนะ อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกหลายคน เลยแบบต้องมีการวุ่นวายกันนิดนึงมีการแย่งชิงตีกันก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่ามีการสับสนเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือทั้งไหนจะเป็นคนเก่าไหนจะเป็นคนใหม่ ยังมีการวนเวียนยังแบบเฮ้ยเลือกไม่ได้อะแบบรักพี่เสียดายน้องอยู่ก็ได้คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่อะไรอย่างเงี้ย จนสุดท้ายคือแบบว่าเฮ้ยขอคิดอย่างนิ่งๆแต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้อันนี้สำหรับในกรณีคนโสดนะคะแต่สำหรับในกรณีของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะอาจจะหมายถึงว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในที่นี้ก็คืออาจจะได้แบบ1ท้องก็ได้หรืออาจจะได้แบบว่าเฮ้ยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นกิจการใหม่ก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่า จะต้อง เหมือนต้องทำอะไรสองสิ่งสองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ อาจจะหมายถึงว่า ไหนจะทำกิจการกับคนรักครอบครัวไหนจะต้องทำงานกับของเราเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างอะค่ะคือแบบเหมือนมันประคับประคองกันไปได้อะก็ยังมีการแบบ คอยดูแลถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่ ก็สำหรับคนกองเนี้ยค่ะเรื่องของการเงินระวังปัญหาฝืดเคืองนิดนึงระวังการหมุนเงินไม่ค่อยทันคืออย่างที่บอกว่าไหนจะต้อง support ครอบครัวไหนจะต้อง support คนรักไหนจะต้องเอามาลงทุนทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบยุ่งยุ่นวุ่นวุ่นอะไรอย่างเงี้ยคนกองเนี้ยอาจจะต้องแบบมีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับด้านการเงินหรืออาจจะหมายถึงว่าแบบ คือไม่ได้ เหมือนกับอย่างที่บอกค่ะว่ารับซ้ายจ่ายขวาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ทันมากจนอาจจะต้องแบบมีการขอกู้ยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะหมายถึงว่าให้ระวังจะมีคนมาขอกู้ยืมเงินก็ได้นะคะสุขภาพให้ระวังเรื่องข้อเท้าไว้เหมือนกันนะคะสำหรับคนกองนี้เห็นไหมคะว่าเนี่ยเขาถือ ไม้เท้ามาเลยอ่ะแบบพลิก เดินกระเพกเท้ามาอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังเนี่ยการเจ็บเท้านิดนึงแล้วก็คนกองนี้ระวังน้ำหนักจะ ขึ้นด้วยนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะบอกเลยว่ามีข่าวดีเข้ามาแน่นอนแต่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะแล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของกิจการการงานอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังจะมีอะไรที่จะแบบติดขัดล่าช้านิดนึงหรืออาจจะหมายถึงว่า สมมุตินะคะบางคนอาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับพวกการขายอาหารขายน้ำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีศัตรูคู่แข่งก็ได้คือแบบร้านเราก็ขายดีอะแต่ว่าก็มีร้านข้างๆเข้ามาขายด้วยมันก็เลยจะแบบเอ้ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น นับเงินไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ แต่ว่า เป็นไปในทางที่ค่อนข้างดีค่ะแค่ระวังปัญหาความขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันหรืออาจจะหมายถึงว่าขัดแย้งกับตัวเองตีกับตัวเองก็ได้แต่สุดท้ายแล้วผ่านไปได้แน่นอนค่ะให้คุณนิ่งๆเข้าไว้มาดูคำแนะนำกันดีกว่าว่ายังไงกันบ้างGo ค่ะ Growth ค่ะ แล้วก็ Love Inspiration ต้องบอกเลยค่ะว่าแบบมันมีการเจริญเติบโตแน่นอนอย่างที่บอกว่าในเรื่องของครอบครัวอาจจะมีอะไรที่มันเติมเต็มเข้ามาก็ได้ที่เรารอคอยที่เราคิดอยู่อะค่ะ เห็นป่าว่ามีความรักดีๆเข้ามา แล้วก็ inspiration ก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเราได้ไอเดียหรือแบบได้อะไรที่มันเข้ามาแบบ รู้แล้วว่าจะต้องเดินทางไงต่อรู้แล้วว่าจะต้องทำไงต่อจากที่ตอนแรกแบบชั่งใจว่าเอ๊ะจะยังไงดีซ้ายดีขวาดีอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดก็คือได้รับคำตอบแล้วก็ได้ทำแต่ว่าสิ่งที่เข้ามาค่ะอาจจะเป็นแบบจังหวะที่เข้ามาอาจจะเข้ามาหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะหมายถึงว่าอย่างที่บอกว่าความรักมีเข้ามาแต่อาจจะหลายคนทำให้เราเลือกไม่ได้ มาดูไพ่พระควัตคีตาว่ายังไงกันบ้าง เขาก็บอกว่าคือเราอะค่ะเป็นคนที่มีความสามารถเห็นไหมคะว่า ในภาพอะค่ะ ท่านจะถือแบบหลายมือเลยก็คือแบบ เป็นหนึ่งคนที่แบบเหมือนอย่างกับมี10มือ10หน้าอะไรอย่างนั้นเลยอะค่ะคือทำอะไรได้หลายอย่าง ได้หลายหน้าได้หลายด้านมีความสามารถมาก ก็ให้ manage จัดการให้ดีๆอะค่ะคือมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นใน3เดือนนี้แน่นอนแต่ว่าความวุ่นวายนั้นนะคะนำมาซึ่งเงินทอง สิ่งที่เราหวังแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะมีคนเข้ามาก็ให้พิจารณาให้ดีๆค่ะเพราะว่าบอกเลยว่าเข้ามาหลายคนหลายด้านด้วยเนาะก็ให้ manage จัดการให้ดีให้เลือกให้ดีช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะเข้าใจว่าทุกคนอาจจะเข้ามาดีหมดแต่คนที่ใช่สำหรับเราจะมีแค่คนเดียวค่ะไม่ต้องถือไว้2คนนะคะ ให้เลือกแค่คนใดคนหนึ่งแต่ว่าให้ช้าๆนิดนึงเนาะอาจจะเป็นในช่วงเวลาที่เราต้องใช้ความคิดพิจารณา ทุกอย่างให้ค่อยๆเป็นค่อยไปมันมีการเจริญเติบโตอยู่แล้วมีการที่แบบก้าวหน้าทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์การเงินความรักครอบครัวนะคะก็ขอให้ชาวกล่องที่3โชคดีค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดี